อีกชิ้นหนึ่ง
เดี๋ยวล้างจานก่อนนะ
โอ้กินให้หมดดีกว่า โอ้ ฮะ
ใส่ถุงมือก่อน ฮ่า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 
ล้างของฉันด้วยสิ
หา ล้างเองสิ เสร็จแล้ว
อืม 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 เอาเถอะไม่ใช่เรื่องยากอะไร
เฮ้อหยุดนะ
ฮะ
เอามาให้ฉัน
<laughs>
โอ้
อ๋อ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  ฮึบ อ๋อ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 
ถึงเวลาทำความสะอาดแล้ว เฮ้อ perfect โอ้ย อู้โอ้ เฮ้อ ให้ตาย มีป๊อปคอร์นหล่นเต็มพื้นไปหมดเลย
โอ้โทษทีดูเล็บของฉันสิ
ล้อกันเล่นเหรอ
ฉันทำอะไรได้บ้าง <laughs>
งับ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 
ฮะ อืมฮะเยี่ยม <laughs> เฮ้ ได้แล้ว
อี
<laughs> อู้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
กล้าดียังไงฮะ
ฉันไม่ได้ผิดนะเล็บฉันต่างหาก
โอเคมาดูกันซิว่าใครจะชนะ ฮ่าฮ่า เยี่ยม เอาล่ะรอก่อนเธอลิซ่า
อ้ำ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 ฮะ
ฮ่าฮ่า
โอ้ฮะ
เฮิบงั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 บ
อ้ำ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 
โอ้เขานี่
ตอบเลย
ฉันทำไม่ได้ โอ้
อ้ำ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 
โอ้จะทำไงดีอะ ต้องลองอีกครั้ง เอ้ย ไม่นะ อุ๊ปส์
ไงที่รัก
ไง
เจอกันที่ร้านอาหารนะ bye bye
เยี่ยมไปเลย โอ้จะใส่ตัวไหนดีนะ อ๋อเอออู้โอ้อุ้ยเออ เอ้ย เอ้ยตัวนี้ดีกว่าเยอะเออเออเออเยี่ยม ฮึบเออ เอ้ยฉันออกไปแบบนี้ไม่ได้ฮะ ไม่มีทางนะ ใช่แล้วใส่เดรสไง เอ้ยเอ้ยเออ โอ้ เออ เออโอเคแต่งหน้าฉันหน่อย เฮ้อโอ้ยเออเอ้ยโอ้ โอ้โหพระเจ้าช่วยโอ้ ฉันต้องแก้ไขมันโอ้ยเออ โอเคเอ้ยเออโอเคทาปากก่อน โอ้โอ้ โอ้ เอ้ย โอ้โห โอ้เขาอยู่ไหนนะ
โอ้คุณสวยจังเลยโอ้ให้ตายสิ
ไง
เออนี่ของคุณครับ
เออขอบคุณ
เออโอ้ยโอ้
เฮ้ยดอกไม้หอมจังเลย
บาจริงเธอจะรู้ว่าเราหนีไหมเนี่ย
ฮะโอ้แย่ชะมัด แม่คะขอบคุณสำหรับลูกโป่งนะ โอ้นี่มันหายนะชัดๆว้าวเล็บพวกนี้ทำชีวิตฉันแย่
อ๋อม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 อ่าฮะอืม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 
โอ้สกปรกจัง
อ๋อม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 
ทำความสะอาดซะ อือฮึที่สุดท้าย ฮู้
โอ้ พี่โร่นี่ เอามันออกก่อน เฮ้เราจะเจอกันกี่โมงดี เยี่ยม1 2 3เป็นเดรสที่น่ารักจังเลยนั่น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  สุดๆไปเลยแล้วก็ติดมันเข้าไปอีกครั้ง โอ้
ดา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 
เอ้ยสกปรกใช่ไหมโอ้ใครน่ะ คุณเป็นใครน่ะ
นัดลิซ่าไว้นะครับ
ไงพี่โร่
คุณน่ารักจัง ดอกไม้ให้คุณนะ
อ่าฮะบาย
หอ อะไรกันเนี่ย
งอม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 อืมงอมงอม
ดูเล็บสวยๆนี่สิ
ฮะ
สวยใช่ไหมล่ะ
เออใช่สวย งอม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 เอาบ้างไหมงอมงอมงอม
ต้องถามด้วยเหรอ เออ เอ๊ะอะไรเนี่ย
งอมงอมงอม
เฮ้ย ฮะ
เนาะ อะไรเนี่ยลิซ่าเออ
ฮิฮิ
โชคดีที่มีอีกถุงนะเนี่ย อืม อืมฮะ
งำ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  โอ้โอ โอ้โห ว้าวน่ารักจัง
อืมลิซ่าลิซ่าขอคืนด้วย
หืม อืมก็ได้ก็ได้
อืม เออระวังหน่อยสิเออ เออ ลิซ่าเอ้ย ไงเพื่อนเป็นไงบ้าง
เอ๊ะอ้า ฉันสวยแน่แต่บางที อาฮ่าไหนดูสิไม่ได้ อยู่นี่ไงปลอดภัยแล้ว เทนเทนเทน
ไว้เจอกันนะ อืมฮะอ่า อืม ฮะ อะไรเนี่ย เออ เออฉันว่าฉันรู้นะเนี่ยเอ้ยลิซ่า
โอ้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 
เออทำไมฉันไม่ตัดมันทิ้งมันล่ะ <laughs>
ไม่พีโร่ไม่นะอ้า
ไม่มีเล็บก็ไม่มีปัญหา <laughs> มาลงมือกันเลย เออ เออ
คนทำอะไรฮะฮะ
เออใจเย็นใจเย็นนะที่รัก อ่า เออฉันเอื้อมไม่ถึงเออ ลิซ่าตื่นหน่อยช่วยผมหน่อย เออฉันไม่มีทางตัดเล็บพวกนี้แน่ๆ
โทรมาสักทีไงพ่อแอปริคอต
ว่าไงแม่บลูเบอรี่น้อยคืนนี้เราไปกินซูชิกันไหมสัก6 โมงเป็นไง
โอเค โอ้เดี๋ยวก่อน เดทของฉันวิกฤตแล้ว ไม่มีเวลาให้เสียเปล่า ช่วยด้วยช่วยด้วย
เออไงไลซ่า เป็นไงมั่ง
เฮ้ คืองี้
ไลซ่า เธอเอาเล็บไปขูดอะไรมา หรือไงยะ
ฉันรู้สึกเป็นสาวปิ๊งตามเดิมแล้ว สวยสุดๆ ขอบใจนะบล็อกก้า แต่ฉันต้องรีบไปแล้ว บ๊ายบาย ความทรมานอันแสนหวานของการเลือกเสื้อ ตัวนี้ต้องปวดหลังซักแน่ๆ ดีขึ้น เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ทำไมล่ะ ฉันต้องไปซื้อเครื่องซักผ้าใหม่ รู้แล้ว ล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย เกือบได้ แล้ว อุ๊ย หน้าสดแบบนี้ก็ดีแล้ว เห็นแก่ตัวสุดๆ คนเล็บยาวๆจะทำยังไงล่ะ เปิดโหมดนินจากันเลย สาวคนไหนฉลาดที่สุดกันนะ เดี๋ยว ไม่ โอ๊ย ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ถึงแล้วในที่สุดก็มาถึง
เอาล่ะ งั้นมาเริ่มกันเลยไหม
ไงก็ช่างเถอะ
มีอะไรหรือเปล่า
ไม่แล้วล่ะ แต่ฉันเพิ่งซื้อมาอาทิตย์ก่อนเองนะ ต้องมีเหลืออีกสักหน่อยสิ อีกหน่อยได้ไหม นะ เดี๋ยว ตอนนี้ฉันต้องไปซื้อยาทาเล็บงั้นหรอ อุ๊ย เกือบลืมแล้วสิ ได้แล้ว อ่ะฮะ เปิดโหมดนินจาเลย ฉันนี่แหละเจ๋งสุดยอด โทษที โทษนะ เกือบจะได้แล้ว ฉันมีฟันนี่นา ใช้เข้าไปสิ
อ๋อ นี่จ้ะที่รัก
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ ฮอต หนูมีกระดาษทิชชู่ไหมจ๊ะที่รัก
ไม่มีค่ะ ขอโทษด้วย ต้องไปแล้วล่ะ โอ้ยไม่ เอานะ ตรงที่ฉันต้องไปนั่น
100 เหรียญค่ะ
อุ๊ปส์ ดูสิใครโชคร้ายทำตกไว้กันนะ
ความยากลำบากของการเป็นผู้หญิง